สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวเหนียวดำเปียกมะพร้าวอ่อนค่ะ ค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวดำลืมผัวค่ะกะทิ แป้งมัน น้ำตาลมะพร้าว มะพร้าวอ่อน น้ำเปล่า จากนั้นก็จะเป็นใบเตย แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวมาล้างก่อนนะคะ ใช้ถ้วยไหนตวงข้าวก็คือถ้วยนั้นตวงน้ำนะคะ เทใส่กระชอนค่ะ เทคืนหม้อ จากนั้นตวงน้ำค่ะ น้ำ1ถ้วยนะคะ นำไปหุงค่ะ ค่ะ ให้เราเกลี่ยข้าวให้เสมอกับน้ำนะคะ ปิดฝา กดปุ่มข้าวเหนียว รอสุกค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำหัวกะทินะคะ เอาไว้ราด ข้าวเหนียวดำนะคะ จากนั้นก็จะเป็นเกลือค่ะ ใบเตยค่ะ รอให้เขาร้อนค่ะ ค่ะ พอเขาเริ่มร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปสักเล็กน้อยนะ เพื่อความเข้ม ข้น ของกะทินะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็คน ไม่ต้องเอาเดือดพล่านนะ เอาแค่ เดือดขอบๆก็จะพอเลยค่ะ รอให้แป้งสุกค่ะ ค่ะ พอเดือดแบบนี้เราก็จะพอเลยค่ะ แป้งก็สุกดีแล้วนะ พอเดือดประมาณนี้นะ เราก็จะพอเลย พักเอาไว้ให้เย็นค่ะ ข้าวเราก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นเราก็ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ จากนั้นเป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย เอ้ย ขอโทษค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ให้มะพร้าวแล้วก็น้ำตาลละลายค่ะ หลังจากเกลือและน้ำตาลละลายแล้วมะพร้าวก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ใส่ข้าวลงไปแล้วนะคะ คนให้เข้ากัน ค่ะ จากนั้นใส่แป้งมันลงไปค่ะ แป้งมันละลายน้ำนะคะ เทลงไปเป็นสายค่ะ มือหนึ่งก็คนนะคะ เอาใบเตยออกค่ะ ใส่แป้งมันเพื่อให้เหนียวข้นนะคะ เราจะตั้งไม่นานนะ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้ว ข้าวเหนียวก็สุกแล้วนะคะ ความเหนียวข้นแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะ แล้วก็ค่อยหยอด ไม่ต้องเทพรวดเดียวนะ เดี๋ยวจะข้นเกินไป ได้ข้นอย่างที่เราต้องการแล้วเราก็จะพอเลยค่ะ รอให้แป้งสุก แป้งสุกเขาก็จะใสนะคะ ข้าวเราก็จะเป็นเม็ดเงางาม นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมาก ตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานมากเลย มะพร้าวอ่อนก็เยอะ ราดน้ำกะทิค่ะ น่าทานมาก กะทิข้นๆ เรียบร้อยค่ะ ข้าวเหนียวดำเปียกมะพร้าวอ่อนแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ